ก็เป็นวันที่สามก็เดินนสิงหาคมใช่ไหมที่สามนะมนะวันนี้ขอพูดเรื่องอ,อภัยทาน <c oughs> คำว่าอภัยทานนี่เป็นกฎสำคัญของพระโสดาบันกษัตกิทาคามีอเ <c oughs> ขาอร้เพื่งอภัยทานนันคือน้นลายเอื้อวันนี้คนนั้นด่ากูด้วยว่าเนี่ใช่ไหม อน,นึ่งว่าเขาด่าเราแล้วเราให้อภัยช่างมันเถอะด่าไม่เจ็บปวดให้อภัยทานคำว่าอภัยทานหมายถึงการให้ทาให้อภัยเขาเป็นทานทานตัวนี้เป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนาอภัยทานจะทรงได้จริงๆต่อเมื่อเป็นะอริยเจ้าครึ่งหนึ่งเขาอนาคามีมีไหมเสษครึ่งหนึ่ง อนาคามีนี่มีคุณธรรมสองอย่างพน้นจากโสดาสีทาคาไปแล้วนะที่มีตัดกรรมฉันทะกับปฏิฆะกรรมฉันทะคือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเคาะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศกามารมณ์ปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจอนาคามีไม่มีสองตัวนี้ กา,ารมณ์ก็ไม่มีความไม่พอใจก็ไม่มีผู้ยังเป็นภัยทานหมดใครจะดาาะจะ่าก็ไม่ว่าไรเขาจะว่าไม่ว่าอะไรตามใจชอบถ้าเขาด่านิ่วก็ดาก่ดาตัวเองเขาดา่าทั้นี้เมื่อเราไม่รับเขาก็ด่าตัวเองถ้ายิ่งด่าไกลาๆเรายิ่งชอบเราไม่ได้ยินเขาด่าตัวเองอ่ะไม่ได้ยินเองตอนนี้การปฏิบัติกรกรมฐานญาติโยมพุทธบริษัทว่าเบื้องต้นเงินก่อน เพื่องต้นจร,จริงๆที่แนะนำบรรดาญาโยมบริษัททุกคน <c oughs> ใช้อนาปานุสติ <c oughs> เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่อาจารย์ขวัญว่าจริงๆแล้วตามที่พ่อปเคยสอนก็ดีพระพุทธเจ้าสอนก็ตามท่านจะใช้วิปัสสนาญาณก่อนวิปัสสนาญาณอย่างอ่อนนี่ใช้ก่อนนั่นคือนิจจัง ความไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกขันาตาสลายตัวคำว่าน,นิจังหมายถึงว่าทุกคนคนก็ดีใส่ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมดพระถุท่าก็ตามทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเปลี่ยนแปลงุดสมด้วยไปในระหว่างกลางแล้มีการสลายตัวเป็นในที่สุดคนก็ตายใส่ก็ตายวัตถุก็พัง ไม่มีอะไรเหลือในเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างนี้เรามีความเข้าใจผิดคิดว่ามันเที่ยงที่เรามีร่างกายอยู่ร่างกายมีสภาพจะต้องตายเราก็ไม่คิดถึงความตายของร่างกายร่างกายจะต้องป ه, ่วยเราก็ไม่คิดถึงความป่วยของร่างกายร่างกายต้องแก่ทุกวันเราก็ไม่ไม่คิดถึงความแก่ของร่างกาย ลนเมื่อความป่วยความแก่ความตายจะเข้ามาถึงเราก็มีวัตรมีทุกข์อนัตตาในที่สุดจะดึงไว้เท่าไรก็ตามมันดึงไว้ไม่อยู่มันก็ต้องตาย <c oughs> วงความประการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นใส์ก็ดีไม่มีอะไรดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในกลางมีการสลายตัวตายในที่สุด ก็คิดว่าการเกิดนมนุ์โลกมันเมื่อในเมื่อมันไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเราต้องการคือนิพพานหลังจากนั้นก็ทิ้งอารมณ์นิเสียหายเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าหายใจออกรู้อยู่ให้ใจออกภาวนาว่ายังไงบ้างเขาตามใจชอบเพราะคำภาวนาจะมีเยอะไม่ห้ามกัน แต่ว่าถ้าไม่ชินกับาวนาอย่างอื่นใช้ควนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธแต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีคำบรมนาก็ดีบางทีท่านจะนึกว่าเราจะทำถังสิบนาทีหรือห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็ตามจงอยากคิดว่าคำบาวนากับลมหายใจเข้าออกมันจะทรงตัวตลอดเวลา สติสามารถจะคุมอยู่อันนี้ไม่จริงเขาจะภาวนาไม่ได้สางทีบ้างสองนาทีบ้างอย่างเก่งกับสองนาทีบ้างเดี๋ยวก็คิดอะไรมาแทนจิตเพลันไปเรื่องอื่นไปอันนี้เป็นของธรรมดาพอเรารู้สึกตัวว่าจิตมันเมิดตามกฎที่เราตั้งไว้ไม่คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทนนั้นก็เริ่มต้นใหม่จากหันกลับมาจับลงให้ใจเข้าออกใหม่ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกโทโทไปใหม่ อนนี้ถ้าเ,าเกิดอารมณ์มันเครียดจริงๆอย่าฝืนให้เลิกเสียถ้าฝืนจะไม่ลงสมบัติศาสตรพระพุทธเจ้าไม่ต้องการการปฏิบัติต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคึ้นหนึ่งอัตตะเป็นมาฐานิยกเครียดเกินไปถ้านั่งเครียดเกินไปนอนเครียดเกินไปใช่ลงเครียดเกินไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ทางมารุคผลจะไม่มีอากาศทรงแม้แต่ชานโลกี <c oughs> องกรรมประสุคณิการนโยกกรรมะแปลความใคร่คืออยากได้เกินไปอยากจะได้ชาติที่หนึ่งอยากจะได้ชาติที่สองอยากจะได้ชาติที่สามที่สี่ที่ห้าที่แปดอะไรก็ตามเถิดถ้ารมอยากมีในขณะภาวนาพจิจารณาอย่างนั้นไม่มีโอกาสได้ผลต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาเพื่พอความสุขของจิตเป็นสําคัญ คือกาหนดรู้ลงให้ใจเข้ากาหนดรู้ลงให้ใจออกเพื่อความสุขเป็นสำคัญไม่จิตจะเป็นสุขใช้ได้มันจะเป็นชั้นชั้นไหนเช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือสมาธิคือจิตเป็นสุขจิตไม่นึกถึงเรื่องอื่นที่เราต้องการเวลานี้เราต้องการอะไรเวลานี้เราต้องการลใหายใจเข้าออกเราก็รู้ลมหายใจเข้าออกเวลานี้เราต้องการภาวนาเราก็รู้คำภาวนา <c oughs> แค่นี้ใช้ได้ แล้วต่อไปถ้าหวังมรรคผลถ้าใช้ภาวนาจนกระทั่งจิตคลายตัวหมายความว่ามันชักจะเริ่มดิ่นมันจะเริ่มเคลื่อนเราก็เลยภาวนาเสียไปใช้ลงคิดแทนคิดอยู่ในขอบเขตก่อนขอบเขตของการคิดก็คิดว่ามนุษสโลกนี่เป็นสุขหรือเป็ทุกข์ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเองให้ ตามความเป็นจริงแล้วคนทุกคนมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขจริงที่เราคิดว่าสุขก็เป็นความเป็นการหลอกตัวเองเท่านั้นเองควาจริงไม่มีสุขคนเรามีทุกข์ประจําอย่างความหิวเป็นทุกข์ความหนาวเกินไปเป็นทุกข์ความร้อนเกินไปเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรัถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ความพักลาจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์เงนี้เป็นต้น ตัมวความมาทุกข์มันมีตลอดเวลา <c oughs> ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเราไม่เคยลคายความหิวเราหิวทุกวันนี่มันทุกข์ประจําใจในเมื่อมันสะดอกมันมาทุกข์เรามันทรงตัวอยู่ได้ไหมก็ต้องถามตัวเองตัวเองก็คงจะบอกเราได้ว่าจะทรงได้ไม่นานเมื่อหมดการหมดสมัยรนะ่างกายมันก็พัง ตอนนี้ในเมื่อร่างกายพังแล้วคุณจะเกิดเป็นมนุษย์อีกไหมต้องถามตัวเองดูสิดินแดนอื่นที่ดีกว่ามนุษย์มีไหมถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามีนั่นคือสวรรค์สวรรค์ดีกว่ามนุษย์มากสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่สวรรค์ไม่มีความหิวกระหายสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ําร่างกายไม่สปกปรกสวรรค์มีสภาพอย่างไรเกิดวันไหนรูปร่างเท่าไรอยู่อยู่เท่านั้นแต่เวลา แล้วสวรรค์ไม่มีงานการอย่างพวกเราไม่มีการไม่มีเหนื่อยไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายแต่ว่าสวรรค์เป็นสุขจริงก็อยู่ได้ไม่นานหมดบนวัสนาบรารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่พมมธโลกก็เช่นเดียวกันดินแดนที่มีแต่ความสุขจริงๆก็คือนิพพานนิพพานเท่านั้นที่มีแต่ความสุขแล้วไม่ต้องขึ้นไปไหน แล้วขอญาโยเนีย่ยถามพระทยุ่นิพานนานๆไม่เบื่อเลยครับอย่าถามมันนะเคยมีคนถามพอคนถามประเภทนี้ต้องส่งไปตักข้อสารให้หมอแก้ให้นะไอ้ดินดินแดนใดมีความสุขไม่มีคําาเบื่อใช่ไหม <c oughs> กระรวงความว่าการปฏิบัติกรรมาฐานจริงๆอันดับแรกคืออนิจจังทุกขังนัตตาก่อน ให้เห็นว่าโลกไม่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงคำว่าโลกคือเราร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงร่างกายของเราเป็นทุกข์ร่างกายเราไปนัตตาตา,ตายใน,นที่สุด <c oughs> มเมื่อเรามีสภาพแบบนี้คนอื่นก็มีสภาพแบบนี้เช่นเดียวกันหลังจากนั้นก็คุมสติสมัมปชัญญะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์ ยอมรับพรถือพระพุทธเจ้าประทรรมพระอัยสง์โดยหัดฝึกภาวนาภาวนานี่คือก,การทรงสติสมัญญะนึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะคำพุทธโธเป็นพุทธานุสติให้ใจเข้าลมห้ใจเข้านี่เป็นต้นเหตุเป็นตัวต้นตัวสร้างสมาธิลมหายใจเข้านึกว่าพุทธาใจออกนึกว่าโธนี่เบื้องต้นนะ แล้วหลังจากนั้นก็พยายามทรงศินให้บริสุทธิ์การทรงสินให้บริสุทธิ์วันนี้จะขอพูดเรื่องอภัยทา,านถ้าเรามีอภัยทา,านแล้วสินบริสุทธิ์ทุกทุกข้าทุก,ท,ก,ท,ก,ท,กทุกขาบทอภัย,าายาาคือการให้อภัยาาซึ่งกันและกัน <c oughs> อย่างสัตว์ที่เราควรจะฆ่าได้เราก็ให้อภัยที่เราไม่ฆ่าของที่เราควรจะคโมยได้เราก็ไม่หยิบให้อภัยที่เราไม่หยิบมา คนที่เราควรจะทำการเมนูใช้าจานได้เราก็ให้ภัยเราไม่ทำคนที่ควรจะโกหกได้เราก็ให้ภัยเราไม่โกหกสุรามีไรัยก็ให้ภัยไม่ซื้อซะจนนะไม่ซื้อไม่เป็นไรจะโมยเขากินอะไรกันนะแล้วบอกไม่หลวงพ่อสั่งไม่ซื้อไม่เป็นไรตักตวงกินเองเราก็ไม่กินมันอภัยทานเนี่ยเป็นตัวต้นเป็นตัวสำคัญมาก อภัยทานอย่างอ่อนเป็นปะโสดาบัน <c oughs> อย่างกลางเป็นปรัสรกิทาคามีอย่างสูงสุดเป็นตัแตานาคามีเทระหันทีนี้ถ้า,าถามว่าปะโสดาบันกับสกิทาคามีมีโกรธไหมจะต้องตอบเฉพาะปะโสดาบันก่อนเพราะว่าปะโสดาบันนี่มีถึงสามขั้นปะโสดาบันอย่างอ่อนท่านเรียกว่าสตัขับตรงอย่างนี้ความโกรธยังมี แต่ว่าโกรธไม่หนักถ้าโกรธไม่นานโกรธแล้วสักครู่หนึ่งก็จิตคลายตัวให้อภัยเขาไม่อยากจะโตตอบแปรพยาธร์ถ้าพระโสดาบันถ้าท่านโกลังโกละแข่งกลางแบบนี้เขาด่าวันนี้สามมีสามวันรู้สึกเอ้ยวันนั้นมันด่ากูหรือว่าด่าวันนี้นะยังไม่รู้สึกเขาด่านะ อสามวันันั่งเงียบเงียบแต่โอ้วางกนซื้อนมันด่ากูเนี่ว่าไปแล้วช่างมันเถอะนะนี่แข่งกลางถ้าเอกกบิชีะดาวเดือนว่าด่าเดือนนี้เดือนหน้ารู้สึกว่าเขาด่ายังไงปราติไหวไหมลูกถ้าทางที่ดีนะมันมาหนึ่งให้สามเลยนะให้กำไรไปเมตตามบรมีก็เป็นนั้นว่าพระโสดาบันก็ยังมีความโกรธ ถ้าความโกรธไม่เท่ากันสัตาเขกับตงยังโกรธแรงอยู่นิดหนึ่ง <c oughs> <c oughs> นี่เป็นน้นว่าคนที่เขาทำมาไม่ดีเป็นที่ไม่ถูกใจเราในความจริงเจตนาเสียก็อาจจะไม่มีแต่มันเป็นนิสัย <c oughs> นิสัยจากชาติเดิมนิสัยนี่มันตัดไม่ได้กิเลสตัดได้พระอรหันเนี่ยกิเลสตัดได้นิสัยตัดไม่ได้อ <c oughs> รหันได้ก็เสี่นเดียวกันอย่างภาษาที่บุตรเนี่ย พระสารีบุตรท่นเคยเป็นลิงมาก่อนเวลาเกอี่ยลำน้ำแองคลองหรือทานน้ำลำย่อมพอจะก้าข้ามพ้นถ้าไมข้ามท้าไม่ลุยขัดฉเมน,นโดดเลยนั่นบรรดาพระสงฆ์ใหม่มสงสัยเอกสาวกเบ้องขวานลิงขนาดนี้จะได้ไปตามพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกสารีบุตรเขาเคยเป็นลิงเขาเคยเป็นลิงมาก่อนถึงไม่ไปะไรก็ที่นิสัยเดิมไม่ได้ คนที่ทําให้เราไม่ถูกใจคนุนใหญ่ๆจงพยายามให้อภัยแบอภัยทานเสียก็ยถือว่ามันเป็นบุญแล้วเป็นบาปแลเป็นนิสัยของเขานิสัยแลสันดานไอ้สันดานใสสันติมาสืบต่อมาสืบต่อทุกชาติจะขอนำพระสูตรมาไล่ขังพระสูตร,ตรแก้เมื่อยมันแค่เริ่มเมื่อยนะใช่ไหมดีวกันชาติเดีย ระสุนก็มีเรื่องสมทัถะคือเรื่องพระโลรุตายีพระในพุทธศาสนานี่มีพระอย่องค์ในสมัยพุทธเจ้า <c oughs> ที่ว่าโลรุตายีองค์เนี่ยจากเวลาจะพูดจากขาวเป็นดำดำเป็นขาวสร้างวิในัยให้เราใช้ในหลายสิบข้อ <c oughs> แปลว่าไอ้สิ่งที่ไม่ควรพยายามทำเสมอเนี่ยที่ชาวบ้านเขาว่าดีโลรุตายีว่าไม่ดี พระเจ้าว่าอย่างนี้อย่าทาอย่างนี้ทำดยานยานยีทาแต่ว่าการสร้างวินัยก็หมายความว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ทรงบัญญัติแต่ไปทำกันแล้วถือว่าเป็นต้นบัญญัิเขาไม่ปรับโทษ <c oughs> สร้างวิน,นัยพระปฏิบัติจังายสิบข้อลุนายีโลเลชื่อบอกแล้วโลเลนะอันนี้เวลาที่เขาไปสวดตามบ้านยังสวดมนต์ตามบ้านเนี่ยเป็นงานมงคลอย่างงานแต่งงานเนี่ย เขาต้องสวดเจ็ดตำนานไม่เขาไม่ทำไม่ถึงไม่ต้องถึงที่สองตำนานนะเอาเอาสวดมนต์ที่เป็นมงคลทุกอย่างสวดโลธายีขึ้นต้นก็กุศลาทธรรมากุศลารธรรมาลา่าลอสวดผีเขาเลยใช่ไหมอถึงเวลาสวดผีขึ้นชียันโตโพธิามูลย <c oughs> <c oughs> ยานางนี่โลธายีกเล่นอย่างจะเล่นเรื่อยๆนะดีไม่ดีบางครั้ง รรมาที่ภาษาที่บุตรกโมกลาเคยเทศเวลาท่านไม่อยู่แกก็ไปนั่งไกลๆใ,ใครมาคนนั้นก็โมกขลาภาษาที่บุตรนี่นี่มนเทศขึ้นเทศล้วเทศไม่ได้นี่นลาโลทายีไป็ว่าท่านโลุทายีเนี่ยโลเลแบบนี้จนทั้งบรรดาพระสม้ฯแต่ว่าในที่สดุดแล้วก็ทําไมพระพุทธเจ้าไปว่าอยู่กับพระพุทธเจ้าด้วยนะคนที่อยู่พระพุทธเจ้าถือว่าดีทุกคนไม่ได้แต่ว่ากายดี ตอนปลายพอกมดีเต็มมัตราไมายความโลเลก็หายไปไปพ,พระหรหันต์แต่นานหน่อยนะนพระพุทเจ้าทรงทราบเมื่อเมื่อท่านโลรุทายยโลเลแบบนี้พระสงฆ์ก็เกิดความสงสัยเข้าไปแถมองค์สมเด็จระจอมไใร <c oughs> ว่าพันเตพระกวาข้าตอง์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข่า อยากจะทราบว่าทำไมโลลุทายีนี่มันสมชื่อสมศักดิ์ศรีจริงๆโลเลจริงๆไนงะอ,อ๋อยนีน่ยังไก,กล้นะพ <c oughs> ระเจ้าบอกว่าโลลุทายีไม่ใช่โลเลในชาตินี้าติก่อนแกก็โลเลรอชายก่อนมาเลยนะแต่บาปท,ที่ทําให้โลลุทายีโลเลนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้จัดเพาไม่ขอบอกถ้าขึ้นบอกเกินพระตรวิฎกก็ไม่เอา <c oughs> แต่ตอนในชาตก่อนโลุทายีเนี่ยเคยเกิดเป็นพ่อฉันไม่ใช่ก้อยนะพ่อพระโพธิสัตว์เชื่อนะโอ้โหนี่ไหนเห็นไหมขนาดโลเลนี่ว่างๆใครชวนเป็น,นม์นอะไรแต่งงานบ้านดิฮะกุศลารทำมากุศลาจามันยาสลบเลยแต่คนไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ไอ้กุศลานี่ใครเขาก็รู้เลยคนตายใช่ไหมคยกันท่านก็เลยบอกว่าในสมัยชตยก่อนโลสทายีนี่เป็นพ่อตถาคตตถาคตก็เป็นหมาเล็กของพระราชาชื่ออะไรจําไม่ได้แล้วนะก็เป็นคนพูดแบบนี้เสมอเป็นปกติวันหนึ่งประกระวัวมีสองตัววัวมันตายสคตัวหนึ่งก็มันก็ขาดไป ถ้าต้องการให้ลูกชายลูกชายเป็นที่โปรดปรานขาบพราชาเป็นหลานเล็กที่บราชารักมากเราจะลายคล่องแคล่วทุกอย่างพอสมทัศ์ลูกชายเอ้ยบางบ้างแล้วก็ไปขอโคให้พ่อสักตัวนะเขาจะระราชาท่านสมทัศ์ก็บอกว่าถ้ากับผมจะขอเองจะไม่สมควรขอรับมันจะไม่ไม่ควรเกินไปท่านที่ดีคุณพ่อหรืออเองก็แล้วกัน <c oughs> แล้สมมาทัศก,กู้เราพ่อทุงตัวไปยังไงใช่ไหมยึงพาเข้าไปในป่าชาให้ผูกตน้นหญ้าสมติว่านี่เป็นพระราชานั่งตรงนี้นะกล,นนนกลุ่มนี้เป็นเป็นมหาอุปราชกลุ่มนี้เป็นเสนาวดีคยรามแล้วพ่อไปนั่งตรงนี้ซ้อมอยู่ตั้งสามเดือนแล้วก็ซ้อมคําพูดเลยนะ เวลาเขาไปพ่อระราชาถามว่าลุงเข้ามาทำไมพ่อบอกว่าเวลานี้โคของผมมีสองตัวมันตายซะตัวหนึ่งของจับราชาหนึ่งตัวก็รับเอาแค่นี้นะสามเดือนนะแค่นี้นะสามเดือนในคล่องดีแล้วไปซ้อมกันทุกวันใช่ไหมพอได้เวลาถึงเวลาจะไปก็บอกท่านสมมทัยก็บ,บอกว่าพ่อไปทีหลังนะครับผมจะไปก่อนไปเพราองกันไม่ดีเมื่อผมเข้าไปแล้วก็พ่อก็ตามไปทีหลัง ก็ไป้าไปไปตามนั้นตอนเช้าสมมาสมมทัศน์ไปแล้วท่านพ่อตามไปก็ไปนั่งในที่ที่เขาสมมติอะสมมติเหมือนความจริงใช่ไหมสมมาทัศน์ปูผ้าไว้ให้ก็นั่งบนผ้าพอถึงเวลาชาก็ทราบว่าเป็นพ่อของสมมทัศน์เป็นว่าได้พี่รักมากเนี่ยตอนที่พ่อก็ไม่เป็นไรกันเองถือเป็นกันเองถามคนลุงมาทว่าอะไรเรื่องคณลุงคนลุงกลับกลับทูลได้ทรงทราบ ตั้งตั้งความเป็นจริงว่าขอละเราขอขอ,ขอถวายพระพรเวลานี้โคเข้าพเจ้ามีสองตัวมันตายไปแล้หนึ่งตัวขออีกตัวหนึ่งขอถวายพระองค์ไปจเปันงไงเจ๋ไหมเมื่มันตายได้หนึ่งตัวอีกตัวขอถวายเลยนี่ซ้อมสามเดือนนึง มันเป็นไปได้เวลาชาล์กทรงทราบความเป็นจริงถามว่าคำถานสม,ม,สมทัตท่านสมบัตทัี่บ้านเธอนั้นมีโครมากหรือท่านสมทัตก็เลยตอบว่าท้าบลงสมราชยาไทยก็มีมากพะเยาครับแก่ตัวหลุดไม่เลวชายก็แย่เวลาชาชอบอ,อ,อกชอบใจเลยให้สิบหกตัวมันมีมากนี่คนที่โลเลเนี่ยบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่นี่ใส่ไม่ดีมันติดมันจะชาติก่อนๆคนจะให้อภัยก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราดูแต่พระพุทธเจ้าคนทั้งอย่างท่านโลรุทายีพระเจ้าไปสงว่าเพราะอะไรไหมก <c oughs> วคนทุกคนที่เกิดมานี่ต้องมีความดีถ้าไม่มีความดีมาเลยในชาติก่อนจะเกิดมาเป็นคนไม่ได้แต่ว่าช่วงจังหวะนั้นไอ้ความดีที่มีมีอยู่นะมันยังไม่ผล ผลความชั Workers, ่วเข้ามาสนองก่อนเขากลายเป็นคนชั่วไปกินเหล้าเมายาโรเลไปทาเรื่องทาราวใช่ไหมต่อมาเมื่อกดก้มกรรมชั่วสลายตัวความดีปรากฏก็สามารถจะมีมักมีมักมีผลอย่างคนธรรมดามาวคาจากจนกลายเป็นรวยนะบางคนก็จากรวยกลายเป็นซวยกลายไปกลายมาแบบนี้นะก็เป็นหน้าบ้านพวกเรานม้อนกันญาติโยมบริษัท พยายามใช้อภัยทานให้มากอย่าเชื่อจงอย่าคิดว่าฟังวันนี้แล้วพวกนี้ปฏิบัติได้เลยมันยังไม่ได้หรอกต้องพยายามใช้มันจะกลับออวนกลับอยู่เสมอแ้้าคิดว่าจะไม่โกรธมันจะโกรธนี่เป็นของธรรมดา <c oughs> ถ้ามีอภัยทานมากๆเวลาพูดก็ไม่ต้องเป็นแค่อินเดียใจไม่ร้อนใจมันเย็นอื เจ็บเองด้วยใจเดียไหมลายพิเศษกเนี่คนคนที่ใจเลาร้เนี่ยขาดอภัยทานนะนี่พรุงนี้ตังค์ทพ่อละห้าแสนนี่เบาลงเออถ้าเรามีอาภัยทางขอยาฝึกว่าคิดว่าความดีและความชั่วไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเขาเขาพูดชั่วความชั่วอยู่กับเขา เขาทําชั่วความชั่วอยู่กับเขา <c oughs> ถ้ามันจะถึงตัวเราเราก็หลบยยามันสัมผัสกันพยายามสัมผัสนะถ้าเราไปไหวก็หลอ่อตุกตาไปชักดินไปเลยหมดเรื่องราวไปห้ามพูดรอือย่างเอออย่างชันเนี่ยเมื่อก่อนบวชก็แบบเนี้ก็ไม่ใช่เมื่อก่อนบวชไม่ใช่ให่ภัยทานะอดอด,อดทนมั่งทนอดลงนะ ถ้าใครก็พูดเขาว่าเขาด่าเขาเท้าถ่ายไปชอบใจก็ยิ้มยิ้มไอ้ยิ้มนี่เป็นปกติเขาด่าเนี่ยิ้มได้นะยิ้มเป็นปกติหัดยิ้มให้จนชินแต่้ว่าถ้าไม่ชอบใจมากๆจะทนไม่ไหวก็ลุกหนีไปแต่หนีแล้วอย่าตามนะถ้าตามแล้วมันจะดิ้นหรอกปังเดียวตีโป้งเดียวฟุบทุกทีล้วก็สามลายเรียบไปนี้เลยนี่ครับตีทีเดียวฟุบเลยไม่ดิ้น เมื่อก่อนได้เป็นงี้นะเม,มาเดี๋ยวนี้มันเป็นงี้ได้แปลกเหมือนกันนะเ <laughs> มื่อก่อนไี้ไม่ใช่คนดุแต่ไม่ชอบคนรวนและไม่กินเหล้าไม่สุบรีเห็นไหมไม่เที่ยวกลางคืนแต่พอค่ำค่ำก็ไปน <laughs> ันคืนไมมียินยอมบอกค่ำแล้วเอ้ยเลกเกยไปไปไหนเลยต่อไปครับ ถ้าไม่บอกกลางคืนถ้าบอกค่ำๆถ้าเราไปเที่ยวไ่ไปเที่ยวไหนไปบ้านอาบางบ้านยาบางบ้านญาติผู้ใหญ่ไปคุยกับท่านช่วนใหญ่ไม่จะไปหาญาญาชอบสอนมีนิทานเห็นไหมญาชอบสอนมีนิทานนะปู่เคยไปรบเขาเคยเข้าสงครามเขางครามข้าเงี้ยอ่ะท่านชอบคุยเรื่องนี้ฟังเขาชอบฟังกลับมาบางทีก็มีประโยชน์บางทีพอกลับมากระโม่จะเข้าบ้าน ขโมยเียตรงนั้นแหละพอกลับมาถึงพอดีกับขโมยวันหนึ่งขโมยสองคนกะลันจะตัดรั้วความจริงก็ไม่ตั้งอ,อกตั้งใจไม่ทําอะไรมากนิ้วก็ดิกไปนิดเดียวเสียขโมยตายได้แม่พรจ่าแปลจริงนะนิ้วเนี่ยนิ้วขวาเนี่ยกระเิ็กเล็กมันกระตุกมันกระตุกอเฮขโมยก็ตกใจนิ้วก็ตุกเลย ตุงต้งตุ้งแงแก่ไวแล้วเช้าใหญ่ญาติาถามว่าใครยิงกระโมยบอกผมครับเพราะ่าติสอนมาแล้วอย่าทำบาปบอกผมไม่ทำบาปครับของสารกโมยมันถามทำไ,ไมขบวนมาอดครับมันหิวถ้าทื้นไม่ทำอย่างนี้มันก็หิวต่อไปนี้ต่อไปไม่หิวมันไม่บน่นอธสบายใจพูดแล้วต้องรีบโดดต้นสุนย่ญาติ ก็รวมความพยายามให้อภยธานคิดห้าภัยไปเสมอนะว่าคนดีเนี่ยคนทุกคน,นอยากจะดีคนทุกคนที่เกิดมาแล้วทั้งหมดเคยมีศีลเคยมีกมบ,บทุกคนที่นั่งอยู่นี่ก็ดีที่ไม่นั่งอยู่นี่ดีอยู่ที่บ้านอยเป็นคนชาติไหนศาส,ะส,ะสะนาไหนก็ตามเขาต้องเคยมีศีลมาก่อนจะเกิดมีรูปร่างหน้าตาเป็นคนได้และเปการที่สองทุกคนต้องเคยมีทานบารมี ถ้าไม่มีทานบารมีจะมีทรัพย์หินแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลยถ <c oughs> ้านุ่งก็ไม่มีใช่ไหมนี่กําลังของทานไม่เสมอกันเพราะเขาเขตของทานกันให้ทานเนี่ยถ้าคนฉลาดลงทุนน้อยแต่ก็ได้บุญมากถ้าไม่ฉลาดได้ลงลงทุนมากได้ลงทุนมากเม,มีนีส่งน้อยเป็นต้น <c oughs> เ็นด้านปัญญาปัญญาคนคุคุณอบรมมาแล้วแต่ว่าทาไมจรงเร็ว ว่าทุกชาติที่เราเกิดมาเราต้องทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำเวลาที่บาปให้ผลมันก็งโง่ทุกอย่างเห็นจากดีเป็นชั่วชั่วเป็นดีทื่เวลาที่บาปให้ผลเราต้องให้อภยัยเขานึกถึงตัวเราก็เขาเดียวเหมือนกันว่าเราบางครั้งเราก็โมโหโทโสเช้าบ้านในการที่มโมโหโถโสเจ้าบ้านเนี่ยมันตัวบาปจำไว้นะโมโหเนี่ยบ่าแล้วก็ถ่ายาวิดีโอดิตั้งร้องวีดีโอไว้ เรามโหตั้งแล้วามาถ่ายบอกท่าไหนมั่งเขาเลิกโมโหเลิกม,มาฉายดูน <c oughs> ี่สวยไหมเสียงพูดกันเหมือนกันดีมนเดียวฟังไม่รู้เรื่องในโมโหเนี่ยโมโมโหคือโมหะตนหลงมาจากบาปนี่ความจริงคนทุกคนก็ต้องมีบาปแล้วก็ต้องคิดว่าบ,บาปไม่ผลเขาตลอดไปสักวันหนึ่งข้าหน้าความดีของเขาต้องมีที่มีอยู่ต้องให้ผลแล้วใข้ไปเสีย จิตเราก็ไปสุขพยายามให้อภัไปเขาด่าเดียเด๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โกรธต่อไปวันนุ่งขึ้นจิตเป็นคลายตัวคิดก็คิดว่าการต่อกรตลอดการที่คนที่ด่าเราไม่มีเราให้ให้ไปด่าแล,ล้วก็แล้วกันไปค่อยๆทําอย่างนี้ไม่ช้าอารมณ์ก็ชินเําไม่ชินคือฌานต่นนี้วันที่สอนกรรมาฐานกันมาพูดเรื่องอภัยทานมันเป็นเป็นเอาฐานก่อนไหน ก็ต้องตอบว่าเป็นกองศีลานุสติกรรมฐา,านอภัยทานนี่นะเป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนาเนื่องขอบันดาญาติโยมพุทธวิสัตย์หลายโดยจนหน้าและเวลาสองนาทีตั้งแต่บัดนี้ไปตั้งใจคิดให้อภัยทานไม่เป็นปกติจิดค่อยๆเยือกเย็นมันแพ้บ้างชนะบ้างชนะบ้างแพ้บ้างไม่เป็นไรไม่ช้าแล้วก็ชนะจะที่สุด ถ้าชนะถึงที่สุดมลไยท่านได้ครึ่งหนึ่งของอนา,าคารมีอะไรตอนนี้ไปขอกระดาษยาโ,โยมพืบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานชิ้นสมาทานเกรรมฐาน